ค่ะเรามาดูเคสแก้คิ้วดำกันนะคะ วันนี้ลูกค้าต้องการแก้คิ้วเดิมที่ทำมากี่ปีแล้วนะคิ้วนี้ ลูกค้าทำคิ้วมา2 ปีแล้วค่ะในลักษณะคิ้วดำ สีเข้มเกินไปดำออกเขียวค่ะ ทีนี้การแก้สี ให้ คิ้วเป็นสีอ่อนขึ้น เราจะมีตัวนี้ค่ะ เริ่มแรกเลยจะเป็นสีเหลืองทอง เนี่ยค่ะ เราจะเป็นการรองพื้นไปก่อนนะคะ สีเหลืองทองเนี่ยเราจะเป็นการรองพื้น ให้คิ้วอ่อนขึ้น การหักล้างสีเนี่ย เราต้องดูว่าพื้นเดิมของคิ้วเป็นสีอะไร ลูกค้าต้องการให้ออกมาสีอะไร แล้วก็เราก็ดูที่ผิวลูกค้าด้วยค่ะ ว่าลูกค้าจะเป็นคนผิวขาวหรือว่าผิวเหลืองหรือว่าผิวคล้ำค่ะ อันนี้ลงสีเหลืองไป2 รอบ สีคิ้วดูอ่อนขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะลงสี แดงส้มตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือเทคนิคการหักล้างสีนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีคิ้วดำคิ้วเข้มเกินไปทำมานานแล้ว สีดำออกเขียว อยากแก้สี อยากแก้ทรงคิ้ว ทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ เราแก้ให้ลูกค้าได้ทุกปัญหา สีไม่สวยทรงไม่ถูกใจทำมาแล้วอยากแก้อยากลบทำมานานแล้วหางคิ้วตก แบบนี้แก้ได้เลยจ้ะ อันนี้เราไม่ได้ลบออกนะคะ แค่เอาสีอ่อนเนี่ย ลงไป หักล้างสีเดิมที่มันเข้มอยู่แล้วเราก็จะปรับ แต่งทรงให้มันสวย แบบที่ลูกค้าชอบ หัวคิ้วเราก็จะไล่ให้ฟุ้งสวย เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวจะลงผลงานให้ดูค่ะ